สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าอาร์มเครนลำต้นมีไว้ทำไม และมีหน้าที่อะไรและมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ที่เราปลูกเนาะเราจะเรียกว่าลำต้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะมาถึงจุด แยกนะครับ จุดแยกของกิ่งเราจะเรียกว่า อาร์มนะครับ ตัวนี้นะครับผมเลี้ยงเป็นอาร์มเดียว อาร์มเดียวก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งเคนนะครับ กิ่งเคนเนี่ยผมจะไว้ ตลอดนะครับ อันนี้จะเป็นตาเว้นตานะ ตัวอาร์มนะครับผมเราจะเลี้ยงไปประมาณสัก 5 เมตรนะครับ ถ้าเกิดปลูกลงดินนะ ถ้าเกิดแยกซ้ายขวาเราก็ข้างละ 2 เมตรนะครับ แต่กิ่งเคนนะครับ เราจะแยกจากอาร์มมา นี่เป็นอาร์ม นี่เป็นเครนนะครับ เราจะเลี้ยงอย่างที่บอกแบบตาเป็นตานะ ตัวเครนเนี่ยเราจะเลี้ยงให้ได้ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ หรือประมาณ 10 ใบเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเบรกไว้ตัวนี้นะครับ ตัวกิ่งเคนเนี่ยมีหน้าที่สะสมอาหาร เพราะฉะนั้นใบเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ครบทุกใบนะครับอย่าพยายามให้ เด็ดเครนเด็ดใบออกจากเครนนะอย่าพยายามนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นโรคก็ตามทีนะครับ ก็ให้เหลือไว้นะครับ มันมีหน้าที่สะสมอาหารให้กิ่งเคนตัวนี้ นะครับผมส่วนอาร์มนะครับ เราจะเด็ดใบออกนะครับ เราจะเด็ดใบออกนะครับ เพื่อให้มันโล่ง และการจัดการง่ายนะครับ จะสังเกตว่ากิ่งอาร์มผมเป็นสีน้ำตาลแล้ว หน้าที่เดียวกันกับกิ่งเคนเราก็มีหน้าที่ ทำให้กิ่งเคนเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้นในกิ่งอาร์มมีหน้าที่เป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงส่งอาหารต่อไปให้กิ่งเครนนะครับ ส่วนกิ่งเคนนะครับก็จะทำการสะสมอาหาร เพื่อทำการเตรียมตัวออกลูกต่อไปแบบนี้ครับ แบบนี้เลยเมื่อมันสะสมอาหารเพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเกิดบางสายพันธุ์มันก็จะติดช่อแล้วก็ติดลูกออกมานะครับ บางสายพันธุ์อาจจะต้องสะสมอาหารแล้วก็ทำการ pruning นะครับ ซึ่ง pruning มี หน้าที่อะไรทำยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ผมอันนี้ก็เป็น จุดสำคัญที่บอกว่าเครนอาร์มลำต้นมีหน้าที่อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงกิ่ง อาร์มแบบ2นะครับสองข้างนะครับ อันนี้เป็นลำต้นอาร์มซ้ายขวาแล้วก็มีกิ่งเคนอีกทีหนึ่งนะครับกิ่งเคนสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงแบบดาวกระจายนะอาจจะรกๆหน่อยนะครับ แต่ก็ แล้วแต่ชอบนะครับผม